สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับผม สำหรับวันที่ สิบหก นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ หนึ่ง กับ สี่ นะครับผม สำหรับแนวทางหลุดไปนะครับผม ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม สอง สาม สาม แปด หก หก สำหรับ สอง สาม นะครับผม เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สาม แปด เป็นล่างชุด สี่ ตัว แล้วก็ แปด หก หก เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม แนวทางหลุดไปนะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบหก ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี สอง เจ็ด หก หนึ่ง สาม สี่ มันจะอยู่ที่ สาม หก สำหรับ สอง แอดมินจะกันให้ สอง คู่นะครับผม สำหรับ สาม สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สามหก แล้วก็สามเจ็ดระวังเป็นสามเก้านะครับผม สำหรับเน้นคือสามหกนะครับผม สำหรับหก หกจะมีหกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และก็หกแปด สำหรับกันสองนะครับผมจะมีสองหนึ่ง และก็สองสี่ สำหรับเบิ้ลนะครับผมจะมีสามสาม สองสอง หกหก สำหรับสามตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับเป็นหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผมชุดวิน หนึ่งเจ็ดสี่ เป็นชุดวินนะครับผมหมุนได้นะครับผมหกประตูนะครับผม ศูนย์สองหนึ่ง ห้าสามแปด หนึ่งหกแปด มีสี่หกเก้า แปดสามเจ็ด แล้วก็สองสามหก แอดมินจะสรุปให้ทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับตัวเด่นๆนะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ สาม กับ หก นะครับผม สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี สาม สี่ สาม ห้า และก็ สาม หก ไม่ชอบ สาม หก คือ สาม เก้า นะครับผม สำหรับ หก มี หก สอง หก สี่ และก็ หก ห้า สำหรับ กันสองนะครับผมจะมี สอง หนึ่ง สอง สี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม สำหรับสายเบิ้ล สาม สาม สอง สอง สำหรับชุดวินในตารางนะก็มี หนึ่ง เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม แปด สี่ หก เก้า และก็ สอง สาม หก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ